สวัสดีคนวันเสาร์นะคะ ดวงประจำวันที่ 20 จนถึง 31 กรกฎาคม คนวันเสาร์มีดวงจบกับบางเรื่อง ช่วงนี้คนวันเสาร์อาจจะมีเรื่องให้มีความกังวลเนอะอาจจะมีเหมือนเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์กังวลใจ มีเรื่องเครียดอยู่ในใจได้นะ คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ แต่มันจะจบลงนะ เรื่องที่คุณคิดอยู่ที่คุณทำอยู่กังวลอยู่ มันจะจบลงแล้วมีดวงการเริ่มต้นใหม่นะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์นะ ช่วงนี้คนวันเสาร์นะทำจิตใจให้ดีเข้าไว้นะคะ ใจเย็นๆเนอะทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน หรือถ้าใครสวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วให้ทำต่อไปแล้วดี ช่วงนี้มีเวลานะ คนวันเสาร์นะคะ ให้ไปทำบุญลงศพแล้วจะดีนะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์นะ มีดวงเรื่องการเงินเนอะรอการเงินรอมีความหวังเกี่ยวกับการเงิน หรือมีความหวังเกี่ยวกับการงาน มีความหวังกับบางเรื่องนะ คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยจะสมหวังได้เนอะสิ่งที่คุณรอคุณจะสมหวัง เพราะว่ามีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมา มีการได้รับการหยิบยื่น มีโอกาสได้โอกาสดีๆ เกี่ยวกับตัวคุณ คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะบางคนน่ะมีดวงโชคลาภได้นะคะ ในช่วงนี้นะแต่ว่าบางคนเนี่ยเดี๋ยวลืมบอกนะ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะ อาจจะมีแบบเจ็บป่วยบ้างนิดๆหน่อยๆเนอะอาจจะต้องกินยาบางสำหรับบางคนนะพบแพทย์หรือว่าอาจจะไปโรงพยาบาลหาหมอมีนัดตรวจประจำอยู่แล้วแบบนี้ หรือว่าพาคนเจ็บคนป่วยไปเจอคนเจ็บคนป่วยได้ แล้วก็มีดวงไปวัดไปวาได้ในช่วงนี้นะ คนที่เกิดในวันเสาร์นะ แต่ว่าสิ่งที่เข้ามาเนอะมันก็จะเขาเรียกว่ามีความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์นะ แวดล้อมรอบข้าง ถือว่าดีเลยช่วงนี้การสื่อสารการงานคนที่เกิดในวันเสาร์ดี คุณทำอะไรคุณจะสำเร็จ การสื่อสารสำเร็จมีคนช่วยเหลือ ไปทำอะไรจะมีคนช่วยเหลือการงานที่บ้านหรือสิ่งแวดล้อมที่ทำงานนะ คุณจะมีคนช่วยเหลือ คุณจะทำอะไรคือจะสำเร็จได้ง่าย และคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะแก้ไขได้ขอให้คุณขอพรไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์เทพผู้ชาย องค์เทพหรือเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่บ้าน หรือองค์เทพในหน่วยงานที่คุณทำงานอยู่นะไหว้ขอพรนะคะ แล้วจะดีคุณจะสำเร็จนะ คนที่เกิดในวันเสาร์มีดวงจบกับบางเรื่องเราได้เริ่มต้นใหม่ได้ แต่แรกๆหน่อย คุณอาจจะเครียดหน่อยช่วงนี้คุณอาจจะกังวลอาจจะเครียดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นอ่ะ เวลาจะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างนะ คนวันเสาร์ไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาอะไรนะ คุณเลิกคิดเลิกกังวลเลย ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขได้จะผ่านไปได้คุณได้ไพ่6ดาบ ใครที่มีคนรักมีคู่ครองจะได้เดินทาง ไปเที่ยวหรือเดินทางไปพักผ่อนกับครอบครัวกับคนรักได้ในช่วงนี้นะคะหรือถ้าใครมีปัญหากับคู่รักมีปัญหาในเรื่องของความรักกับครอบครัวอยู่เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขให้ปัญหาจะหมดลงเองนะคะ การเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างอย่าใจร้อนนะให้อย่าใจร้อนทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะคนที่เกิดในวันเสาร์ มีดวงได้รับการแบ่งปันในเรื่องของการเงินหรือมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีนะช่วงนี้คนวันเสาร์นะทำบุญลงศพทำบุญกับขอทานทำบุญกับคนไร้ญาติแล้วดีนะคะทำบุญตามกำลังเสริมดวงแล้วดีเลยนะแล้วก็บุตรหลานบริวารบุตรของคุณหลานบุตรหลานบริวารของคุณช่วงนี้จะมีคนช่วยเหลือมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีผู้ใหญ่เมตตาไม่ว่าจะไปที่ไหนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักถือว่าดีถือว่าบุตรหลานบริวารของคุณช่วงนี้ดีหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยได้รับการแบ่งปันในเรื่องของการเงินจากบุตรหลานบริวารคนที่ลูกทำงานแล้วก็ได้รับการแบ่งปันจากลูกหรือคุณอาจจะมีการแบ่งปันเงินให้กับลูกช่วยเหลือลูกในเรื่องของการเงินแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกช่วยเหลือมีความสุขดีนะคะบางคนอยู่บ้านแล้วมีความสุขเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนช่วงนี้คนวันเสาร์บางคนนะอยู่บ้านทำงานบ้านเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนดีโแล้วก็มีจิตใจที่เมตตาช่วงนี้คนวันเสาร์นะจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ได้นะคะจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่เนาะไม่ว่าคุณจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะผ่านไปได้คุณจะมีผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือนะคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สิ่งที่คนวันเสาร์อยากจะแก้ไขหรืออยากหลุดพ้นช่วงนี้หรือสิ่งที่ต้องแก้ไขเนอะคนวันเสาร์ช่วงนี้นะอย่าแข็งจนเกินไปนะอย่าแข็งจนเกินไป ทำตัวอ่อนโยนเข้าไว้แล้วจะดีนะคนวันเสาร์อยากจะได้อะไรอยากจะสำเร็จหรือไปพูดคุยไปเจรจาอะไรกับใครอยากจะสำเร็จในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักคุณจะต้องใช้ความอ่อนโยนเข้าหาแล้วคุณจะสำเร็จนะคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะอย่าแข็งจนเกินไปนะ สิ่งที่จะช่วยเลิกคิดเลิกกังวลนะคะเลิกคิดเลิกกังวลกับเรื่องที่มันเหมือนยังไม่เกิดเนอะเหมือนคิดวนไปวนมาบางคนเนี่ยคิดวนไปวนมาว่าอย่างเงี้ยจะยังไงอย่างนี้มันทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลได้ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยคุณเลยคือตัวของคุณเองเลยคิดบวกมองโลกในแง่บวกและเลิกคิดกังวลอย่าวู่วามอย่าใจร้อนแค่นั้นแล้วทุกสิ่งจะดีนะคะทุกอย่างจะดีเนาะเพราะว่ามีข่าวดีเข้าหาตัวอยู่เนาะ มีการเดินทางเกิดขึ้นได้คนวันเสาร์ช่วงนี้อาจจะนึกถึงการเดินทางหรือแม้แต่ช่วงนี้ความคิดของคุณน่ะมันเป็นความคิดที่แบบลุยอ่ะเนาะทำอะไรจะต้องแบบฉันจะต้องลุยฉันจะต้องทำฉันจะต้องสู้ฉันจะต้องสำเร็จคนวันเสาร์ช่วงนี้ ลุยไปได้เลยอะไรที่เข้ามามีโอกาสอะไรเข้ามาเนาะคุณได้โอกาสอะไรที่เข้ามาตอนนี้มันจะมีโอกาสบางอย่างให้เข้ามาหาคุณแหละการงานการเงินความรักหรือการงานเนาะหรือสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ลุยแล้วคุณจะสำเร็จถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยแต่คุณสำเร็จแน่คนที่เกิดในวันเสาร์นะช่วงนี้ คนวันเสาร์ช่วงนี้นะการเงินเนาะการเงินอ่ะบางคนอาจจะมีเงินเข้ามาแล้วต้องจ่ายออกไปได้เหมือนกันในช่วงนี้เนาะมันก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายกับบางเรื่องอะที่เหมือนประมาณว่า อาจจะเป็นในเรื่องของการเจ็บป่วยก็ได้เนาะเจ็บป่วยจ่ายเขาเรียกว่าช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยอะเนาะเหมือนประมาณว่าทำบุญช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยอาจจะไปในจ่ายเงินในกรณีแบบนั้นได้เนาะคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะแล้วก็อาจจะมีดวงเหมือนประมาณว่าต้องจ่ายเงินเกี่ยวกับ สุขภาพได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรงนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรงเป็นเรื่องปกติเลยบางคนอาจจะมีความกังวลในเรื่องของการเงินอยู่ได้นะในช่วงนี้แต่ว่าขอให้ใจเย็นนะใจเย็นแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้คุณมีดวงมีผู้ใหญ่เมตตาอยู่นะคะแล้วก็คนวันเสาร์ช่วงนี้นะอย่าลืมนะคะที่บอกเนาะอาจทำบุญมีเวลาก็ไปทำบุญหน่อยเนาะเข้าวัดเข้าวาแล้วก็เขาเรียกว่าบริจาคลงศพเนาะแล้วก็ช่วยเหลือคนยากไร้ทำบุญกับคนยากไร้นะอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเสริมดวงนะสำหรับคนที่เชื่อนะคะแล้วก็อย่าใจร้อนในช่วงนี้นะแล้วตัดความกังวลออกไปแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะคะขอบคุณค่ะ